เดี๋ยว วันนี้เราจะเปลี่ยนแนวหน่อย วันนี้มาอยู่กับเกม เมล่อน playground ที่ ได้มีการอัปเดตมาใหม่ งั้นเราจะมาลองกับอัปเดตแรกกันเลยดีกว่าก็คือนี้ นี่ เปิดสิวะ อะไรวะ ใช้ไม่เป็น นี่ อ๋อ รู้ละ เอาสักทีไหม นี่แบบนี้ โอเค เราจะลองอีกรอบ เครื่องเสียบยาก โอเค มาลองกับอัปเดตครั้งที่2กันเลยดีกว่า นี่ เลือดมันจะไหลแบบไหลเยอะแล้วมันจะติดพื้น โอ้ย ลืมไป โอเค เราจะลองแทงตัวนี้ดู แล้วมันจะมีเลือดไหลออกมา แล้วมันก็จะแบบนี้ โอเค นี่คืออัปเดตใหม่ อัปเดตต่อไป มีต้นไม้ที่อยู่ที่หน้าหนาวแบบต้นใหญ่โอโฆษณา โอเค นี่คืออัปเดตต้นไม้ใหญ่อีกอัน ที่หนักไปหน่อย อัปเดตก็จะมี ต้นแอปเปิ้ล ต้นไม้ธรรมดา แล้วก็ต้นมะพร้าว ถ้าเราทำลายต้นมันก็จะมี มะพร้าวหลุดออกมา แล้วก็มีพุ่มไม้ last อีกอัปเดตหนึ่งมันก็จะเป็นอัปเดตน้ำกรดเดี๋ยวบุ๋มหย่อนมนุษย์ลงไปเลย ตุ๋ม ลืมบอกไปมันมี พื้นหลัง ไม่ก็แมปแหละ โอเค น้ำกรดสามารถย่อยพวกผลไม้พวกนี้ได้ยกเว้นตัวเนี้ยมันย่อยได้เหมือนกันแต่ว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับเกม ผมโน้ตมา เรามาลองหย่อนรถลงไปเลยดีกว่า ทั้งรถสกูตเตอร์ รถจี๊ปธรรมดา แล้วก็ รถบัส สามารถย่อยได้หมด เฮ้ยมายังไงเนี่ยไปสิ และถึงหุ่นยนต์ด้วยโรบอทไม่ใช่ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง โอเคมาแล้ว โฆษณาใกล้มาพอดีเลย มันย่อยได้หมด ขนาดที่อมตะยังย่อยได้เลย ปิ้ง โอเคมันจะมีบั๊กอยู่บั๊กหนึ่งที่ ผมลองทำโดยที่ยังไม่ได้อธิบายให้ทุกคน ผมจะโอเคโฆษณามาดิ นี่คือบั๊กผมจะแทงยานี่เข้าไปในตัวนี่ แล้วผมจะลองหย่อนลงไป เขาจะไม่เป็นไรถูกต้องไหม ถ้าผมใส่ยาซอมบี้ที่เขาจะไม่ทำให้มันอมตะ มันก็จะโอ้ดวง มันก็จะ ไม่ นี่แทงโอเค ฟิต แล้วมันก็จะกลายมาเป็นซอมบี้ เขาก็จะไม่โดนย่อย แต่ว่าถ้าเขาเอาหัวลงไปข้างบน ผมเอามาลงมาข้างล่างมันก็จะโดนย่อย โอเคนี่คือบั๊ก โอเครีบละลายมันเลยดีกว่า นิวเคลียร์ก็ละลายได้นะ โอเค อัปเดตต่อไป เกี่ยวกับการไฟฟ้าที่ผม ไม่รู้เชื่ออะไรเลย โอเคมันมีที่ปรับตรงนี้ถ้าผมจะไม่ผิดไม่ใช่นี้ นี่ ปิดอันนี้แล้วเปิดอันนี้ ฮะ ไม่เข้าใจเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ละลายมนุษย์ได้ไหมเนี่ย มันก็เป็นเรื่องสีสัน โอเคลื่อนลงไปเลย ลงไปเลยนะ ก็ลงไปได้ โอเคอัปเดตก็น่าจะมีแค่นี้ บาย เรามาจบไปด้วยการทำแบบนี้กันเลยดีกว่า โอเคมาทำลองทำกันเลย